อีกหนึ่งอย่างก็คือความซื่อสัตย์ค่ะทุกคนค่ะ ความซื่อสัตย์ของกฎจักรวาล ซึ่งครูสิตาได้ตั้งไว้หรือได้บัญญัติไว้กับ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็คือมี4ซื่อสัตย์ค่ะ มีซื่อสัตย์ การที่เราทำซื่อสัตย์กับอะไร เพราะว่าเรากำลังทำงาน หรือเรียนรู้กับสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นค่ะ จักรวาลคืออะไร จักรวาลมีอยู่2แบบค่ะ จักรวาลคือ1คือจักรวาลในตัวเรา จักรวาลในตัวเราก็คืออย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือพลังในตัวเรา หรือพระเจ้าในตัวเรา หรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานี่คือพลังตัวหนึ่งคือพลังภายในคือพลังจักรวาล และพลังภายนอก พลังภายนอกจักรวาลภายนอกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นพระเทพหรือผีสางที่เป็นด้านดีหรือด้านร้าย คือจักรวาลภายนอกมีอยู่2อย่างนะคะ จักรวาลภายนอกกับภายใน เขาจะต้องทำงานรวมกันทั้งสองอย่าง ทีนี้พี่วีจะบอกเลยว่าการที่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ย คุณจะต้องมีซื่อสัตย์มีสัจจะ เราจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะ มีพลังในตัว เราจะต้องทำให้ตัวเองมีพลังในตัว ซึ่งที่เมื่อเราซื่อสัตย์แรกเลยนะคะ เข้าประเด็นเลยนะ ซื่อสัตย์แรกคือซื่อสัตย์ในตัวเองค่ะ เราจะต้องสร้างพลังให้กับตัวเอง ซื่อสัตย์โดยที่เราจะไม่ พูดโกหกกับตัวเอง ไม่ทำให้เราเสียใจ ไม่เอาสิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวเรา หากคุณปรารถนาที่จะ สำเร็จกับการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณจะต้องรับเรื่องบวกบวกเท่านั้น คุณจะต้องคิดดีคิดบวก คิดแล้วรู้สึกแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น คุณจะไม่ทำร้ายตัวเอง คุณจะดูแลตัวเอง รักสุขภาพตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา นั่นคือการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลที่จะทำให้เรามีพลังในตัวคือใส่แต่สิ่งดีๆให้กับเรา คุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวเองค่ะ อันดับแรก อันดับที่สองคือซื่อสัตย์กับ ประเทศของเรา หรือกับผู้อื่น ซื่อสัตย์กับผู้อื่นเนี่ยสำคัญเช่นเดียวกัน เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่เบียดเบียนใคร เราจะไม่ทำร้ายใครให้